สวัสดีคนดูทุกคนนะครับผมกลับมากันในเกม sixty Days of Us อีกแล้วนะครับ คลิปที่แล้วนี่เรียกได้ว่าซอมบี้กำลังเริ่มเรื่องเลยครับกำลังแบบว่าเดือดๆเลยนะ รอบนี้เราก็มาดูเหตุการณ์กันต่อนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ไปรับชมกันเลยครับ อืมมุมนี้ ดีต่อใจจัดๆรู้เลยว่า service เต็มๆ <laughs> ใช้คำว่าอะไรดี เต็มๆหน้าอย่างงี้ป่ะ ไป ต่อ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  อืมเกิดอะไรขึ้นครับ ก็แปลกนะเอออยู่ๆก็มีทหารมีตำรวจมาเรื่องราวซอมบี้จะเกิดขึ้นละ อาชญากรรม เนี่ยที่ผมบอกว่า <laughs> โชว์ตลอดเวลา นี่ฮะอ่ามีแอบมองสาวด้วยพระเอกกู ไม่ธรรมดาว่ะ ใครอ่ะ คนนี้คือใครอ่ะใช่ทหารสาวคนนั้นป่ะเกษียณมาอย่างงี้ไหม คนนี้ชื่อเบส เอ๊ะชื่อเบสนี่ไม่คุ้นเลยนะเหมือนเหมือนน่าจะคนละคนไหมหรือว่าเป็นชื่อจริงๆของเขา แต่มันก็ผมทองเหมือนทหารคนนั้นป่ะ อืม อ่าตกใจครับ นี่ มีแบบน้องน้องมองเราด้วยสายตาแบบว่าคนนี้ใคร <laughs> ไม่ต้องถามว่าสีอะไรครับโชว์ให้ชัดเจน ผมไม่รู้ว่าผมจะดูอะไรแล้วนะ อ่ะเหมือนจะลืมครับคล้ายๆจำไม่ได้ อืม ผัดกันดูครับดูคนนู้นเสร็จมาดูคนนี้ต่อ อ่าน้องเหมือนน้องจำได้แล้วครับเป็นเราเป็นคู่หูสุดห่วยกับผู้หญิงคนนั้นนะ อืมผัดกันดูครับผัดกันคนละคนคนละรอบคนละซีน อืมสาวเดินเล่นละ อืมทำฉากหลังออกมาสวย เธอคนนี้บอกว่าเป็นผู้ช่วยหมอนะครับผมก็มีงานยุ่งมากๆเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเห็นแล้วนะเขาบอกว่า ติดมาจากยาเสพติดชนิดใหม่ก็แสดงว่าเนื้อเรื่องของซอมบี้มันจะเกิดมาจากยาเสพติดแล้วก็คนคลั่งคลั่งปุ๊บก็กลายเป็นซอมบี้อ่าอย่างนี้นี่เองที่มาของซอมบี้ อืม อ่าครับผมก็คือเป็นการสนทนากันทั่วไปนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้เรารู้แล้วว่าเน็ตไม่ได้ดับแค่คนเดียว น่าจะดับทั้งเมืองแหละเพราะว่าตัวเพื่อนเราก็ใช้เน็ตไม่ได้เหมือนกัน โอ้โห เมื่อกี้ตำรวจตอนนี้ทหาร มามาอย่ารถถังเลยนี่จะก่อสงครามที่ไหนไปเนี่ยถามจริง เอาจริงผมเห็นอย่างนี้ผมวิ่งหนีก่อนเลย โอ้พระเจ้า โอ้โหดู รถคันนี้มานี่แบบ ต้องบึ้มแน่ๆอ่า เมื่อกี้สลับคนละซีนรอบนี้สองคนเลยชอบคนไหนเลือกเอานั้นครับ ขี่ตามทัน วัดคลั่งตัวเดียวมันคงไม่ขนาดนั้นอ่ะนี่น่าจะคลั่งแบบ ยาวๆแล้ว อืมถ่ายรูป
Attention citizens. This is a public safety alert.
มาหมด ขนมีเท่า ไหร่ขนมาให้หมด
There is an outbreak of violent behavior in the area.
พฤติกรรมรุนแรงในพื้นท
Stay indoors and lock your doors and windows.
ี่ เรื่องเรื่อง
Do not approach or attempt to engage with any individuals
เข้าสู่โหมดเรื่องราวให้ล็อกประตูทุกอย่าง เอาละครับผมมีคำสั่งให้เคอร์ฟิวเก็บตัวอยู่กับบ้านแล้วครับ นี่ไงถามพูดไม่ทันขาดคำเลยบึ้มแล้ว มาแล้วครับบึ้มแล้วครับ รีดเลย วิ่ง อืม อื้อหือ เอาละ มองอย่างนี้อยู่ใกล้ๆฉันไว้ออกไปจากที่นี่ ออกกันดีกว่าไม่อยู่แล้วโว้ย โกยก่อน ไปครับออกจากที่นี่เดี๋ยวนี้โอเคอยู่ด้วยกันไว้ โกย <laughs> วิ่งจับมือซะด้วย วิ่งถนัดไหมเนี่ยจับมือทั้งคู่เลย อ่าครับผมเป็นเรื่อง ต้นสูงด้วยครับ อับก็ให้ นี่ โอ้โหน้องถลอกด้วยนะเฮ้ยถือว่าเก็บงานดี เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ซี ทู ขอดูอันนี้ ซี ทู โอ้โห สวิตเจ็ด โอเคครับ ประคองให้ยืนอุ้มหน้าสิวหน้าขวานอย่างนี้ประคองให้ยืน ถ้าประคองให้ยืนขึ้นมันจะใช้เวลานานไปแล้วกว่าจะประคองเดินอีก ถ้าวิ่งขนาดนี้แบกเลยแล้วกัน เราเป็นทหารเราแข็งแกร่งอยู่แล้ว เออ ไปครับ วิ่งเถอะ นี่ไง มาแล้วหุยวุ่นวายจัดเลยอะ ซาวที่ใส่มาก็แบบมีความวุ่นวาย อือหือ ฉากซอมบี้ทำออกมาได้ดี นะครับ <laughs> นี่เหรอ ผมตลกกับเสียงว่าขออีกรอบ เอออันเนี้ยผมขำกับเสียงจริงๆคำเดิมเป๊ะ อืม ร้อย เอาบิน เออ เอา เสียงตะโกนตำรวจขอใหม่ เออสะใจจัด อะไรวะน่ะไม่ใช่การรุนแรงนะนี่มันซอมบี้ชัดๆวิ่งเอออย่ายืนดูวิ่ง วิ่งให้ไว รถมันจะติดไหมถามก่อน ถามเราแล้วเราจะไปรู้ไหมเนี่ยว่านั่นซอมบี้ไหม รู้แค่วิ่งพอ รัวนะครับ โหวุ่นวายจัดเฮ้ยทำฉากมาดีวุ่นวายจัดขยะเกลื่อนทิ้งหมดโอ้โห อ่าถึงรถแล้วแต่จะไปได้หรือเปล่านี่อีกเรื่อง ทั้งรถทหารรถตำรวจ รถอะไรต่อมีอะไร อุ้ย สตาร์ทรถได้เท่มากอะ พร้อมซิ่งครับพร้อมซิ่ง โอ้เสียงโคตรซิ่งอ่ะ <laughs> แม่งเอ้ยซิ่งได้แป๊บเดียว ครับผมรองเท้าส้นสูงแบบนั้นมันวิ่งลำบากนะถอดออกแล้ววิ่งต่อขาแพลงช่างมันวิ่งก่อน อืม เยี่ยมครับก่อนหน้านี้ซอมบี้ตอนนี้ก็วิ่งเท้าเปล่าอีกใช่ครับแล้วไม่ใช่แค่ก่อนหน้าที่ซอมบี้ตอนนี้ก็ซอมบี้ วิ่งเถอะ อ่าดูเขากลัวนะเราก็ต้องบอกก่อนว่าจะไม่ทิ้งไป อืมพี่ชายฉันแสนดีว่ะ ทำได้เยี่ยมไป มีเวลาคุยแล้วต้องไปกันเถอะ โก ทิ้งรถแล้วจ้า นี่เหมือนมีอาการเจ็บเท้านะ อืม รอเดี๋ยว ไม่มีเวลาแล้ว นี่เปิดท้ายรถ นั่นคนบ้าอะไรเก็บปืนท้ายรถวะนั่นน่ะ ไปครับยังไงก็ปืนแน่นอนเพราะเป็นทหาร ไปวิ่ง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 โหเสียงนี่แบบวุ่นวายจัด วุ่นวายมากๆ <laughs> ทำไมวิ่งวิ่งแล้วทำไมกางเกงต้อง อือนั่นแหละครับ งับเข้าให้ อ่า สาวเอฟเฟกต์ครับงับเข้าให้ <laughs> อ้ามเต็มปาก เออ โอ้โห วุ่นวายกันไปใหญ่แล้วตอนนี้ วิ่งครับ ไม่รอแล้ววิ่งครับนี่มีทหารด้วย โหวุ่นวายจัดเลยให้ผมชอบนะฉากมันวุ่นวายดีว่ะ วุ่นวายจริง ชอบซาวมันมันดูวุ่นวาย นี่ครับยิงครับ มาแล้ว อือหือ โอ้โหยิงกันแบบรัวๆ โอ้โห ต่อเนื่องบู๊กันต่อเนื่องมาก อือหือ เดือดจริง นี่ฉากแอคชั่นทำออกมาดีจัดอ่ะมีควันมีแบบโหดูสังเกตไฟสังเกตอะไรต่างๆดีมาก เอาพระเจ้า โอ้โหถึงกับต้องใช้รถ เดี๋ยวนะรถมันวิ่งไม่ได้ไม่ใช่เหรอรถนี้มาจากไหนเนี่ย เอาละครับผมยิงยับยิงยับ ถ้าขนาดเนี้ยผมว่าอยู่ไม่น่าหรอกเดี๋ยวกำจัดได้หมดแหละ มากี่กระบอกนะ โอ้เราเขามาเยอะนะ มีปืนหลายกระบอกก็จริงแต่ทางซอมบี้เขาก็มากันเยอะนะ อ๋อเรื่องว่าวุ่นวายวุ่นวายดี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  นี่รถถังอย่าบอกนะว่าบึ้มขอสักช็อต ได้ไหม โอ้เข้าไป งับก่อน งับโอ้คนเดียวว่าเจ็บแล้วนี่มาถึงสอง เครื่องบินทิ้งระเบิด ขอขอไอ้รถถังนั่นนะผมขอสักบึ้มเลย ไป นี่ครับตอนนี้เมืองวุ่นวายแล้วครับนี่มันโอ้โห feel แบบหนังแอคชั่นน่ะ หนังแอคชั่นมาก จากเปิดหนังมาเวล สารพัดเครื่องบินครับแล้วตอนนี้พระเอกชิ่งหนีออกมาจาก ทางนั้นครับ เข้ามาทางนี้ และในตอนนี้ก็หมดเวลาของคลิปแล้วครับยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ